โอเคครับก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับ ก็ วันนี้เราอยู่ในเกม World Flipper เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ ผมจะมารีวิวดันอีเวนต์ใหม่นะครับ หัวร้อนกว่าลงโอโรจิอีกนะ มิติวงกตนะครับ ก็คือไดดันมิติวงกตอาณาเขตพังทลายเนี่ยนะครับนะ ก็ ไม่ผ่าน 70 สักที 60อะพอผ่านนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวแล้วกันว่า คือแม่งยากชิบหายเลย 60 ผ่านได้แบบต้องใช้ทีมดีๆเลย ซึ่งผมใช้ทีมนี้ผ่านได้นะครับ ทีมนี้ของผมผ่านได้เนาะ แล้วก็ ทีมนี้ผ่านได้ คือผมทำแล้ว แล้วก็ทีมนี้นะครับ ทีมนี้น่าจะเก่งที่สุดแล้ว ตอนแรกผมนึกว่า เฮ้ย มันจะอ่อน คือมันเกือบชนะดันเลเวล70นะครับ แต่ว่าตายก่อน ผมก็เลยรู้สึกว่า คือเขาอ่ะสามารถผ่านได้นะครับ ทีมซิลตี้ แต่ว่าต้องเปลี่ยนตัวนี้เป็นมังกร แล้วต้องเล่นมือ ปัญหาคือ แล้วต้องเล่นมือ คือผมอยากทำทีมที่สามารถ auto ชนะได้ครับ ปัญหา แล้วผมไม่มีโซจิโร่ ไม่มีลุง ไม่มีไอ้ลุงเจาะทะลุนะ ลุงธาตุมืด5ดาวนะครับ แล้วก็ไม่มีพวกธาตุไฟ คือธาตุไฟ auto ผ่านได้นะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีแล้วกันว่าทีมไหนที่เขาแชร์กันในกลุ่มแล้วสามารถ ชนะด่านแบบกด auto ได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาระบายก่อนแล้วกัน ว่าแบบมันเป็นยังไง ก็คือ มิติเขาวงกตพังทลายเนี่ยก็คือมันจะมีบอสให้เราสู้3ตัว ผมจำไม่ได้ว่าด่านแรกๆมีกี่ตัวนะครับ แต่ด่าน60กับ70จะมีให้สู้3 step ก็คือ ใช่ปะวะ อันนี้กี่ step เอ่ย ผมจำไม่ได้ น่าจะ2หรือเปล่า ผมจำไม่ได้ แต่ว่าด่าน70ให้สู้3แล้วไม่ผ่านสักทีแม่งบอสตัวแรกอย่างเก่ง <laughs> ไม่ขนาดมีอยู่สู้3นะครับ3เนาะ3ใช่ไหม เราต้องผ่านบอส3ตัวปัญหา ทั้ง60 70แล้วปัญหาของมันคือ70แม่งยากชิบหาย แล้วต้องสู้คนเดียวอ่ะ โอ้โห คือแบบมาระบายเลยว่าแบบโคตรยากด่านนี้นี่ยิ่งยากเลยผมแม่งไม่ผ่านเลย ใช้คือต้องบอกก่อนว่า อาจทีมที่เป็นตัวธนูแบบนี้ครับ ที่เขาเป็นตัวธนู เนี่ยเห็นไหมตรงนี้ มันอาจจะสู้แบบ auto ยากเพราะว่ามันต้องเล่นมือถ้าเล่นมืออาจจะชนะก็ได้นะครับพวกทีมซิลตี้พวกทีมเนี่ยเอเลียเล่นมือแต่ว่าผมไม่เล่นมือเลยเป็นคนที่ไม่เล่นมือก็เลยว่าจะมาทำทีมที่สามารถผ่าน auto ได้ก็เลยตอนแรกเก็บไว้เนี่ยจะ 15,000 แล้วผมก็เลยคิดว่าอาจจะได้เปิดกาชาก็คลิปนี้แหละถ้าไม่ได้พวกตัวที่ต้องการนี่อาจจะรี ID ใหม่เลยก็ได้นะครับนะคือทรัพยากรผมเยอะมากผมฟาร์มแบบโหดจัดนะคือเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันว่าทรัพยากรมีเยอะขนาดไหน เนี่ย ดูดิ อันเนี้ยก็ EXP มีเป็นล้านแล้ว อันเนี้ยดูแบบเยอะ อันเนี้ยก็200,000อะไรเงี้ย คือฟาร์มเยอะมาก แต่ว่า พอจะมาทำทีมลงอันนี้ไม่ผ่าน ผมก็เลยแบบโอ้ fail มากเลย ถามว่าเอาทำไมต้องผ่าน 70 มันจะอันเดียวกันกับ step พวกเขาวงกตมิติธรรมดาเลยครับ ก็คือผมเห็นเขามาแชร์กัน ก็คือด่านเลเวล70อะมีคนตีทีหนึ่งอะได้ไอดาวลุงตัวเนี้ย7ก้อน ถ้าทั้งที่ด่านเลเวล50ไอเลเวล60ผมลองตีได้2ก้อน อัตรา drop แบบคือน่าจะ2ก้อน1ก้อน2ก้อนตลอด ซึ่งความต่างของมันคือ3เท่าอ่ะ เหมือนอันเก่าเลยที่ผมเคยบอกว่ามันความต่างกัน3เท่า แล้วถามว่าเอาทำไมต้องรีบเอานี้หรือเปล่า คือถ้ามีลุงแล้วเราฟาร์มอันนี้เยอะๆครับ เราเอาไปปลดล็อก ability ใช่ไหม แล้วเราจะ ได้ ใบตัวนี้ครับ ใบ เนี่ย ร้านแรกของที่เป็นหัวใจถ้าเราปลดล็อกเยอะๆ แล้วเราเอา 50 หัวใจไปปลดล็อกอาวุธเทพครับ แม่งยังโค้ง ใครมีสถานะทะลุบวก damage 280%คือตีหน้าสั่น แล้ว ปัญหาคือที่ผมบอกว่าถ้าผมเปิดไม่ได้ตัวที่ผมต้องการ ผมจะรีเพราะว่าอีเวนต์นี้มีเวลาจากวันที่ 20 กันยาถึงวันที่ 19 ตุลาแค่นั้น มีเวลาจำกัดนะครับ ก็คือแบบมาระบายเลยว่ามันยากจริง เดี๋ยวผมจะแชร์ให้ดูนะครับ ว่าทีมที่เขาใช้ผ่านมีทีมอะไรมั่ง นะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูเลยแล้วกันว่ามีทีมไหนมั่ง อันนี้ทีมหนึ่งเลยก็คือเนี่ยโซจิโร่ลุง คือถ้าผมได้โซจิโร่มาผมทำทีมนี้ได้เลยนะ เพราะว่าลุงนะครับเราสามารถเปลี่ยนเป็นตัว อัศวินที่ใส่หมวกธาตุมืด3ดาวได้ ซึ่งตัวผมมี ซึ่งมันหาง่ายไงตัว3ดาว นะ มันก็เลยสามารถเล่นได้นะครับ ทีมลุงก็คือถ้าไม่มีลุงเราเปลี่ยนเป็นอัศวินตัวนี้นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกัน อัศวินธาตุมืด โอ้ยไม่ใช่ เห็ด เนี่ยตัวนี้ครับ เราสามารถแทนที่ลุงกับตัวนี้ได้ มีสถานะเจาะทะลุเหมือนกันนะครับนะ สามารถแทนที่กันได้เลย ซึ่งผมขาดแค่โชจิโร่ตัวเดียวเลย กับไอหมวกนี่แหละ โอเค เดี๋ยวทีมต่อไปนะครับ มีนี่คือทีมธาตุไฟปล่อย skill เนาะ ก็คือต้องมีลุงอยู่ดีแม่งถามว่าทำไมต้องมีลุง คือ meta มันเหมือนเป็น meta เจาะทะลุที่ผมไม่ผ่านบอสนะ คือบอสมันใช้ skill รัวๆ แล้วเราไม่สามารถ cancel skill บอสได้เข้าใจปะครับ เพราะเราไม่ได้เล่นมือ แล้วสถานะเจาะทะลุมันทำให้เราตีทะลุ monster ทะลุบอสได้ใช่ไหม แล้วไอ้พวกที่มีเจาะทะลุส่วนใหญ่มันเป็นธาตุมันเป็นสายดาบแล้วมันหมุนปั่นทีเดียวแบบปรึบเดียวบอส cancel skill คือบอสแม่งไม่ได้ใช้ skill สักทีอะ แต่ว่าพวกสายธนูพวกเล่นมือมันจำเป็นต้องแบบ คือมันไม่มีเจาะทะลุมันก็แบบผมบอกเลยนะว่าแม่ง meta เจาะทะลุจริงๆว่ะ แบบสังเกตได้เกือบทุกทีมจะมีเจาะทะลุหมดยกเว้นอยู่2ทีมก็คือยกเว้นอยู่ทีมเดียวก็คือมันติบอลนะครับจะมีธาตุแสงกับธาตุแสงกับธาตุไฟ แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายมานะแต่ว่าผมจำได้ว่ามีเดี๋ยวผมบอกว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ เนี่ยทีมนี้ก็สามารถ auto ผ่านได้นะครับ ลุงอีกแล้วเห็นไหมลุงอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีลุง แล้วก็ทีมมืดทีมนี้นะครับก็คือเน้นยิงแรงไปเลยนะครับนะทีมมืดทีมนี้ก็ auto ชนะได้นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นทีมสุดท้ายก็คือทีมลุงเหมือนเดิมนะครับนะ ก็ประมาณนี้แล้วก็ทีมที่ผมไม่ได้เอามาแชร์อีก2ทีม คือผมถ่ายรูปไม่ทัน แล้วผมไปหาในกลุ่มแล้วเหมือนหายไปทั้งที่แบบผมจำได้ว่าเขาเอามาแชร์แล้วว่าสามารถผ่านได้ก็คือมีทีมไฟมันติบอล ก็คือไอทีมฮานาบินะครับฮานาบิที่ปล่อยลูกระเบิดนะฮานาบิที่ปล่อยลูกระเบิดอ่ะ ก็คือเป็นแบบประมาณนั้นแล้วก็อีกทีมหนึ่งก็คือธาตุแสงมันติบอลก็จะเป็น ไอตัวธาตุแสงที่เสกลูกบอลออกมาเยอะๆครับนะ มันจะมีทีมแบบประมาณนั้น มันติบอลถามว่าทำไมถึงสามารถแบบชนะพวกนี้ได้นะอันดับแรกคือมัน skill เร็วอันดับ2คือลูกบอลแม่งเยอะคือยิงทีเป็น10ตัวทั้งตัวละครเราอีก3ตัวแล้วก็ลูกบอลที่สามารถเสกได้อีกเป็นแบบเป็น6 7 8ลูกอ่ะ คือมันยิงทีเดียวตุมตามตุมตามตุมตามคือบอสก็ไม่ได้ทำอะไรเหมือนกัน แต่ถ้าจะเป็นทีมในตอนนี้คือทีมธาตุแบบแสงธาตุลมที่แบบเน้น combo อะไรผมว่าไม่ผ่านว่ะแต่เล่นมือผ่านนะแต่แบบ คือเราจะเอา auto อ่ะเราจะเล่นง่ายใช่ไหมผมก็เลยคิดว่าคลิปหน้า ผมจะทำคลิปกาชาเปิดตัวละครแม่งเลย 15,000 <laughs> คือถ้าไม่ได้ตัวที่ต้องการ กูเรียดีใหม่เลยคือแบบอย่างเซ็งอะเอาจริงๆคือแบบ เฮ้ย นะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาพูดระบายแค่นี้แล้วกันเดี๋ยว สำหรับใครที่ไม่รู้ว่ามันยากขนาดไหนเดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวปล่อย auto ให้ดูเลย ว่าแม่งโคตรยากเลยบอสตัวแรกแม่งยังยากขนาดนี้คือแบบอะไรวะธาตุแสง ถามว่าทำไมผมถึงตีธาตุแสงนะผมจะทำทีมธาตุแสงไง เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน คือมันโคตรยากอ่ะคือแบบมันเสกลูกน้องมากันอย่างเดียวเลยอ่ะ คือมันไม่ให้เราทำอะไรเลยนอกจากมันเสกลูกน้องอ่ะผมก็แบบอะไรวะกูทำอะไรมึงได้มั่งวะเนี่ย แบบแล้วคือตีเข้าอย่างค่อยแล้วมันหิวเลือดได้คือแบบ โหบอส เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันชาร์จนะคือมันยิงรอบเลยนะ ผมก็แบบโอ้โห ให้ตายเถอะซาร่า คือถ้าทำกับฉันอย่างนี้นี่คือแบบเนี่ยคือมันกันเราเห็นไหมแต่ถ้าแบบเป็นพวกเจาะทะลุเขาจะเจาะได้อ่ะอันนี้คือบอสอันนี้คือคอมมันเล่นฉลาดไง บางทีคอมมันโง่มันไม่แบบคือมันจะไม่ยิงให้โดนบางทีมันก็แบบ อ่ะ
一撃で
เนี่ย buff มันต้องทำทีม buff ทีมอะไรคือมัน auto ไม่ผ่านนะทีมเนี้ย โดนทีสองทีคือจะตายแล้วอะไรเงี้ย ผมก็เลยคิดว่าผมจะทำทีมที่เป็นทีมสายเจาะทะลุ ผมแค่ต้องการโซจิโร่ตัวเดียวเลยนะ ขอแค่โซจิโร่เดี๋ยวผมจะเปิดหามังกรสายฟ้าไปด้วย ว่าแบบถ้าผมได้มังกรสายฟ้าแล้วแบบ จะลองสามารถว่ามันสามารถทำทีมที่แบบเป็นทีมที่แบบใช้ธาตุแสงอ่ะ สามารถจบเกมได้ไหม เดี๋ยวผมจะลองดูว่าเฮ้ย ได้แค่มังกรสายฟ้ามานะมันจะพอเพียงหรือเปล่า แต่ผมว่าไม่น่าพอ เพราะว่ามังกรสายฟ้ามันเน้น one shot อะนะ มันไม่ได้แบบต่อเรื่อยๆอ่ะ โอเค ดูทรงแล้วเห็นไหมตัวแรกก็จะไม่ผ่านแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะ ก็ สำหรับใครที่ยังไม่ผ่านก็มาบ่นๆได้นะครับ หรือมาแชร์ทีมที่สามารถผ่านได้ ก็ได้นะครับ ซึ่ง <laughs> ในกลุ่มแม่งก็มีแต่ลุงทะลุธาตุไฟ ผมว่าธาตุไฟมันน่าจะเก่งสุดตอนนี้แล้วนะ ธาตุไฟสายทะลุก็เหมือนกันนะ ธาตุไฟทะลุโซจิโร่ ลุงอย่างเงี้ย โซจิโร่มันทะลุใช่ไหม ก็แบบ มันมีแค่ไม่กี่บิวที่แบบเก่งมากตอนนี้ผมบอกเลยว่าจะมีธาตุลมสีดาวโซจิโร่ มันติบอลฮานาบิสีดาวธาตุไฟ อะไรอ่ะลุง5ดาวใช่ไหมแล้วก็ตัว5ดาวผู้หญิงที่เป็นหอกเนาะแล้วก็ตัวอะไรอีกอ่ะ ก็น่าจะมีแค่นี้มั้งที่แบบเก่งๆเวอร์เลยอะไรประมาณนี้ damage 4-5 ล้านอย่างเงี้ย ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้มั้งที่แบบเป็น meta ตอนนี้เลยอ่ะแบบโอ้โหผมก็แบบอุตส่าห์ดองไว้ไม่นึกว่าไอ้ระบบนี้มันจะมาเร็วนะผมพูดจริงๆนะถ้าสมมติ ผมเปิดตัวละครไม่ได้ตัวที่ต้องการนี่ผมเลียดีใหม่เลยนะผมไม่เสียดายกูเติมไปแล้วด้วยนะ <laughs> แต่คือมันกิจกรรมนี้มันดีเกินไปครับผมว่ามันดีเกินไป คือคิดสภาพเราไปฟาร์มแบบปกติกว่าจะ drop แบบเป็น10รอบไอเนี้ยกว่าจะ drop ดาว ฟาร์มอันเนี้ยครั้งเดียวก็ drop 2-3 ก้อนด้วยซ้ำผมบอกเลยนะว่าผมรี ID มาปั้นตัวเนี้ยแป๊บเดียวผมว่า แต่ว่ามันต้องมีทีมที่สามารถผ่านได้เนาะ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เป็นแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ช่วยกดติดตามเพจ AraFamily ด้วยนะครับก็ถ้าพูดเร็วเกินไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับมันเป็นอารมณ์นะมันเป็น feeling <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ โอ้ผมจะมาเปรียบเทียบตู้กาชาเซนเนาะตัวอื่นจะเป็น0จุดดีกว่า limit ในที่นี้2ตัวนะเห็นกันเนาะโอเค หัว